อันนี้เขาก็จะพยายามจะปิด2ช่องทางนี้เพื่อให้สามารถเดินได้
ครับ แต่ถ้าปิด 2ช่องทางนี้แล้วก็ไม่สามารถลดความขัดแย้งได้อีกเลยฮะอาจารย์มองอย่างไร
ไม่ได้ มันยังไม่ได้หรอกครับ
ครับ
เพราะว่านี่คือแก้เฉพาะหน้าเพื่อให้มันผ่านพ้นไปเฉพาะหน้ายังไงขณะนี้ต้องอย่าลืมว่า คนที่ถูกจับมาดำเนินคดีนะโดยเฉพาะหนุ่มกลุ่มนปชเนี่ยนะจำนวนมากเลยนะแล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินยังไม่ได้บางทียังไม่ได้
นะฮะ ครับ ครับ
สืบพยานอะไรต่างๆด้วยซ้ำไปแต่เขายังจำคุกอยู่นะ
ครับ
จำนวนมากเขาก็เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้
อืม
เพื่อที่จะมาต่อสู้คดีอะไรกันต่อไปอันนี้คือประการหนึ่ง
อืม ครับ
มิฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะมีผลพวงตามมาอีกหลายเรื่อง
อืมครับครับแต่ว่าการที่จะมีคณะกรรมการมาขจัดความขัดแย้งเพื่อจะวินิจฉัยว่าคดีไหนเป็น
นะ ใช่ครับ
มูลเหตุจูงใจทางการเมืองหรือไม่เนี่ยคำว่ามูลเหตุจูงใจทางการเมืองเนี่ย
ใช่
มันจะยากไหมครับในการที่จะวิเคราะห์ว่าคดีไหนเป็นทำไปเพราะมูลเหตุจูงใจทางการเมืองอาจารย์เดโชวิเคราะห์อย่างไรถ้าจะออกมาเป็นกฎหมาย
ผมว่ากฎหมายมันจะไปเที่ยว ยกเว้นบางพวกไม่ได้
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าถามว่า มันจะแก้ไขความขัดแย้งให้หมดไปหรือไม่
ครับ
ผมเห็นด้วยกับท่านคือไม่มีทางครับเพราะความจริงยังไม่ปรากฏนะ
อืม
คือประเด็นความขัดแย้ง มันจะยุติลงได้พอสมควรก็ต่อเมื่อความจริงมันปรากฏ
ครับ อืม
ขณะนี้มันกระบวนการหาความจริงยังมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
ใช่
ครับ
มันเพิ่งเริ่มต้นมันใช้เวลาอีกยาวนานกว่าจะพิสูจน์เห็นว่าใครผิด
อืม แต่ว่าการหาความจริงขึ้นมาใน 2-3 ครั้งที่ผ่านมาเราก็มีคณะกรรมการออกมาแล้วเหมือนกันสุดท้ายไอ้ความจริงที่ออกมาก็นำไปสู่ความขัดแย้งเพิ่มเติมอีก เพราะงั้นการที่อาจารย์บอกว่าจะหาความจริงความจริงอะไรอีกครับเพราะว่าหาความจริงออกมาแล้วแต่ละฝ่ายก็ไม่ยอมรับกันอยู่ดีมันก็เลยนำไปสู่การที่จะไม่สามารถหาความ
ไม่ใช่
ลงตัวได้
กระบวนการผู้ตัดสินชี้ขาดก็คือกระบวนการยุติธรรมคือศาล
ครับ
ขณะนี้ยังไม่ถึงเลยนะ
อืม
แต่ผู้ชี้ขาดคือศาลกระบวนการตรงนั้นสิครับถ้าบอกว่าความจริงของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
ครับครับ
เผาบ้านเผาเมืองจริงไหมเหตุอะไรเป็นเหตุจูงใจที่ทำเป็นอย่างนั้นตัดสินออกมาเป็นอย่างนี้ความผิดมีหรือไม่มีปรากฏแล้วถึงจะยกโทษความผิดอันนั้นให้
อืม อืมครับ ครับครับทีนี้พอเสนอแนวคิดนี้ออกมานะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์อาจจะมีประเด็นอื่นด้วยแต่ว่าพอเสนอแนวคิดนี้ออกมากลุ่มที่ไม่เห็นด้วยหรือคัดค้านก็บอกว่าสุดท้ายก็เป็นการนิรโทษกรรมให้กับคนที่เผาบ้านเผาเมืองอีกอันนี้มันก็สุดท้ายมันก็
ใช่
ไม่สามารถจะขจัดความขัดแย้งได้อยู่ดีกลายเป็นประเด็นนำไปสู่ความขัดแย้งใหม่ อันนี้อาจารย์จะ แก้ปัญหานี้อย่างไรถ้าอย่างนั้นฮะ
ก็จริงๆแล้วมันก็แก้ปัญหาไม่ได้หรอกนี่มันเป็นการจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นเอง
ครับ
เพื่อให้ผ่านพ้นไปตรงนี้เพราะว่าจริงๆแล้วกระบวนการผมเห็นด้วยกับท่านเดโชก็คือว่ากระบวนการยุติธรรมตอนนี้เดินแล้วนะจะเห็นว่ามีคดีอย่างน้อย2หรือ3คดีที่ศาลตัดสินแล้วว่าเป็นการกระทำโดยรัฐ
อืม ครับ อืม
จำได้ไหมฮะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้เจาะจงว่าเป็นบุคคลใดเท่านั้นเองก็จะต้องมีการที่จะสืบกันต่อไป
ครับ อืม
นะหรือแม้แต่ คนที่บอกว่าไปเผาที่ห้างเซ็นทรัลที่ถูกจับมาก็ถูกปล่อยไปเรียบร้อยแล้วว่าไม่ใช่
ครับ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ากระบวนการยุติธรรมตรงนี้เดินแล้วเนี่ย
ก็ให้รอกระบวนการนั้นก่อน
ก็น่าจะให้กระบวนการยุติธรรมแต่ว่าอย่างว่ากระบวนการยุติธรรมนี่เดินอาจจะเป็น10
ครับ ใช่ฮะ
ปีนะเพราะนั้น
ครับ ทีนี้ ทีนี้ถ้าอย่างนั้นครับเพราะว่าดูเป้าหมายหรือเจตจำนงของกลุ่มนิติราษฎร์ที่เสนอนี้ออกมาเพราะว่าต้องการช่วยเหลือประชาชนที่มีเหตุจูงใจทางการเมืองและถูกดำเนินคดีตั้งแต่ปี 49 จนกระทั่งถึง 54 เนี่ยนะครับ ให้ช่วยออกมาก่อนเพราะตอนนี้เนี่ยถูกจำคุกมาเป็น 2-3 ปีแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่ากฎหมายนี้ไม่ผ่านเราจะมีวิธีการไหนไหมครับเพราะว่าดูเหมือนว่ากลุ่มนิติราษฎร์เองก็ ไม่สามารถคาดหวังจากทางรัฐบาลได้รัฐบาลเองก็ดูไม่ได้รีบร้อนเท่าไหร่ในการที่ช่วยเหลือประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อทางการเมืองจะช่วยกลุ่มประชาชนนี้อย่างไรถ้าอย่างนั้น
ผมว่าการจะช่วยได้เนี่ยอันประการแรกคือต้องให้มีการประกันตัวได้ก่อนนะ
อืม
ให้ทุกคนได้ประกันตัวซึ่งขณะนี้ก็กระทรวงยุติธรรมก็ เสนอขึ้นมาเหมือนกันว่ามีสามารถที่จะให้ประกันตัวได้โดยที่มี
ครับ
ตัวคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ยก็จะมาดูแลตรงนี้เพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้ก็ช่วยส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
แต่ว่านี่กลุ่มนิติราษฎร์นี่อาจจะมาแบบช่วยในการทำกระตุ้นให้เร็วขึ้น
อืมครับ
ในการที่จะดำเนินคดีอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
มันถามว่าดีไหมมันก็ดีส่วนหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็พูดไว้เหมือนกันว่าถึงแม้ว่าการที่ดำเนินการตรงนี้แล้วผลประโยชน์จะตกกับกลุ่มนปชมากที่สุดเพราะว่าเป็นผู้ที่ถูกจับดำเนินคดีมากที่สุด
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นที่ถูกครหาได้ว่า
ถูก ครับ
ตรงนี้ไปช่วยเหลือ
อืม
แต่ต้องยอมรับตอนนี้นะครับ
ครับ
ไม่ว่ากลุ่มฝ่ายไหนถูกดำเนินคดีนะแม้แต่กลุ่มรัฐบาลเก่าก็ถูกดำเนินคดีเป็นพันๆคดีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกกลุ่มนี้ถูกดำเนินคดีหมดเลย
แต่ว่ากลุ่มเหลืองพูดง่ายๆกลุ่มเหลืองยังไม่มีใครถูกจำคุกเลยนะฮะถูกประกันตัวไป
มีครับมีครับมีครับมีถูกตัดสินมาบ้างบางคดีแล้วแล้วไม่รอลงอาญาด้วยนะเพียงแต่รอศาลฎีกาอย่างเดียวรอศาลฎีกาอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นต้องรอก่อนไปแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์นี้จำได้ไหมที่ศาลเลื่อนมาที่จะตัดสินคดีอีกคดีหนึ่งที่สุวรรณภูมิเพราะฉะนั้นก็จะออกมาเพราะว่าศาลก็เดินไปแต่เราก็เร่งศาลไม่ได้นะศาลก็จะเดินไปอย่างนี้แหละเราเร่งไม่ได้
ครับ อ่า อ่ามีก็จำคุกไปแล้ว อ๋อ อ๋อครับ อ่าครับ ฮะ อ่า ครับ อืม
แต่ตอนนี้เราก็จะพยายามไปเร่งด้านอื่นเอา
ครับครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ มันอาจจะช่วยได้เล็กน้อยผมว่าไม่ได้มาก
ครับทีนี้ถ้าอย่างนั้นอาจารย์เดโชคิดว่าการจะขจัดความขัดแย้งสร้างความปรองดองถึงแม้ว่าส่วนหนึ่งรัฐบาลก็กำลังเดินหน้าเพื่อที่จะเสนอแนวทางการแก้รัฐธรรมนูญบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะรวมทั้งมีการจัดทำประชาเสวนาอะไรก็แล้วแต่เพื่อสร้างความปรองดอง อาจารย์เสนอว่าควรจะทำอย่างไรให้เกิดความปรองดองจริงกฎหมายก็กระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันไปการเสนอกฎหมายก็เป็นทางหนึ่งแต่ว่าจะแก้ให้ได้จริงๆขจัดความขัดแย้งได้จริงๆมันต้องทำอย่างไงถ้าอย่างนั้น
คือ ต้องดูต้นตอนะครับ
เอาความจริงต้นตอความจริง
ต้นตอของความขัดแย้ง
ครับ
ใครเป็นผู้คู่ขัดแย้งคือใคร
ครับ
ใครที่ก้าวไม่พ้นความขัดแย้ง
ครับ
เอาจับคู่นั้นมาคุยกันได้หรือเปล่าล่ะ และใครเป็นตัวจะขณะนี้
อืม
ยังมีแต่คนอาสาจะเป็นผู้เจรจาแต่เจรจาจับใครกับใคร
ครับ
ก็ยังไม่ถูกฝาถูกตัวผิดฝาผิดตัวกันอยู่โดยตลอดถูกไหมครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็ยัง ว่าคือก้าวไม่พ้นบุคคลหนึ่ง ที่หาว่าเป็นต้นเหตุ
ครับ อะฮะ
แล้วก็ ไม่ยอมจะหาทางที่จะทำอย่างไรจะมาเจรจาถ้าหากว่ายังก้าวไม่พ้นคนคนนี้
ครับจริงๆแล้วการจะพูดถึงเรื่องของการปรองดองหรือนิรโทษกรรมโดยไม่ได้พูดถึงพันตำรวจโททักษิณเนี่ย มันจะทำได้ไหมครับมันจะลดความขัดแย้งได้ไหม
ก็เห็น
ยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ผมเห็นว่าเงื่อนไขเขาบอกว่า ทำได้ทั้งหมดอะแต่อย่าทำอย่างนี้นะ
อย่าทำกับคนคนนี้นะอย่านิรโทษกรรมคนคนนี้นะ
อย่า ก็จบ
ถ้าอย่างนั้นมันจะลดความขัดแย้งได้ไหมฮะถ้า
มันลดได้ยังไงอะครับ
นิรโทษกรรมโดยไม่นิรโทษกรรมให้กับคุณทักษิณเนี่ยมันจะ
ผมว่าทำไมต้องไปเอาบุคคลมาเหนือหลักการล่ะครับ
อืม
ท่านกำลังนิรโทษกรรมเนี่ยบนหลักการไม่ใช่เรื่องของบุคคล
อืม
เพราะถ้า
ครับ
เรื่องของบุคคลเนี่ยเราก็บอก มันผิดทุกคนอะเท่ากันทุกคนถูกไหมแต่ขณะนี้เนี่ยถ้าไม่รอถ้ารอการศาลตัดสินก็ไม่ต้องนิรโทษกรรม
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าเอาละเมื่อคิดจะไม่รออยากให้นิรโทษกรรมก่อน
ครับ
ก็ต้องถือว่า ก็ทุกคน
อืม
ไม่เว้น
ครับ
ถ้าไปเว้นขึ้นมาเมื่อไหร่ตรงนี้ หาความเป็นธรรมตรงไหนอ่ะ
อืมครับครับอาจารย์ฮะมีคำถามเข้ามาเหมือนกันบอกว่าข้อเสนอแนะของกลุ่มนิติราษฎร์เนี่ยจะมีประโยชน์แก่ประชาชนอย่างไรแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจได้หรือเปล่าอันนี้มันก็เป็นคำถามในเชิงเศรษฐกิจ
มันถามว่ามันไม่มีทางแก้ทางเศรษฐกิจตรงๆได้หรอก
มันจะอธิบายกับประชาชนที่มีความคิดอย่างนี้ยังไง ครับ อ่าฮะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าพวกกลุ่มที่ทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็คาดหวังว่ามันจะมีตัวชี้วัดอยู่ตัวหนึ่งว่าถ้าเปิดเสถียรภาพทางการเมืองไม่ดีเนี่ยเศรษฐกิจมันก็จะไม่ดีไปด้วย
ครับ อืม
นะบ้านเราก็จะเป็นอย่างลักษณะนี้
อืมครับ
หรือเราไม่เชื่อตรงนี้เพราะว่าผมดูตัวเลขของที่เขาวัดเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
Peace Index นะครับ
ครับ
เขาว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ระดับต่ำมากเลยนะ
อือฮึ
ระดับต่ำเป็นที่100 กว่านะแต่ผมเห็นตลาดหุ้นขึ้นทุกวันเลยขึ้นไปถึง
ครับ อืม
1,400 กว่าแล้ว
อืม ครับ
ตั้งแต่800 กว่านะ
ครับ อย่างอาจารย์เองก็ได้เสนอแนวทางในการแก้ปัญหาของความขัดแย้งในทางการเมืองอย่างสันติวิธีมาหลายๆรูปแบบยังคงมีความพยายามที่จะเสนออะไรไหมครับหรือว่า
มีครับผม
ท้อแท้หมดหวังซะแล้วสำหรับการสร้างสันติ
ไม่ท้อแท้ ไม่ท้อแท้ครับ
ครับ
ผมก็คือต้องเปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้มีสิทธิ์ที่จะออกเสียงที่จะพูดอะไรต่างๆที่ตามความคิดเห็นตัวเองเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ผมว่าต้องมีมากๆและต้องมีพื้นที่ที่ทุกฝ่ายสามารถพูดได้
อืมครับ อืม
อย่าเป็นฝ่ายเดียวนะถ้าเผื่อฝ่ายเดียวเนี่ยไม่จบอย่างที่รัฐบาลกำลังจะทำเรื่องประชาเสวนาเนี่ยผมก็คิดว่าประชาเสวนาเนี่ยเราต้องเอาหลายๆฝ่ายเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับให้เขารู้ว่าไอ้สิ่งที่จะทำเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อะไรหรือมันจะมีโทษอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ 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 อืม อืม ครับ มีประชาชนเสนอความคิดเห็นเข้ามาด้วยเหมือนกันว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้มีการช่วยเหลือประชาชนที่เป็นนักโทษทางการเมือง นะฮะเขาบอกว่าก็คือก็ไม่ควรจะเพราะว่าเป็นปัญหาทางการเมืองเพราะงั้นก็ไม่ควรจะมีการนิรโทษก็ว่าไปตามกฎหมาย
คือถ้าเผื่อไม่ช่วยเลยนะก็ต้องไม่ช่วยทุกคดีความหมดเพราะนั้นทุกคนต้องโดนหมดอยู่แล้วล่ะตอนนี้
อืม ครับ เพราะประชาชนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักโทษทางการเมืองทั้งหลายที่โดนติดคุกกันไปเนี่ยมัน
นะครับ
แม้แต่
ผิดอะไรกันแค่ไหนอย่างไร
ปฏิวัติอย่างนิรโทษกรรมได้
อ่า
ความผิดขนาดไหนล่ะครับปฏิวัติ
ครับ
อย่างนิรโทษกรรมและทำไมล่ะครับความผิดขนาดนี้จะนิรโทษกรรมไม่ได้
อืม ถ้าอย่างนั้นสรุปก็คือว่าเรายังไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปสู่การที่จะสร้างความปรองดองและสร้างสันติสุขได้ใช่ไหมฮะถ้าดูปัจจัยจากความพยายามหลายๆครั้งและก็ล้มเหลวรวมทั้งความพยายามของกลุ่มนิติราษฎร์นี้ด้วยก็น่าจะไม่ประสบความสำเร็จอีกเราก็คงไม่เห็น
คือผมมองอย่างนี้นะว่าการนิรโทษกรรมเนี่ย ไม่ใช่ปฏิเสธนะ ในกระบวนการสร้างสันติภาพที่อื่นๆเนี่ยเขาก็นิรโทษกรรม
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำช่วงแรกนิรโทษกรรมเขาจะต้องพิสูจน์หาความจริงอะไรต่างๆขึ้นมาก่อนต้องมีการ
อืม ครับ
บางประเทศให้มีการระบายความเจ็บปวดออกมาว่าเขาถูกอะไรบ้างอะไรต่างๆเนี่ยให้ระบายซึ่งกันและกันตรงนี้เขาก็ทำกันมา
อืม ครับ อืม
จนถึงสุดท้ายเนี่ยเขานิรโทษกรรมให้
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดเรายกนิรโทษกรรมยังไม่ได้ดำเนินคดียังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างก็นิรโทษกรรมก่อนเลยเนี่ยผมว่ามันก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ
ครับครับก็ต้องว่ากันต่อ
ครับ
นะฮะก็คงต้องพยายามที่จะคุยกันต่อเปิดพื้นที่กันต่อขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับสำหรับคืนนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมแขกรับเชิญทั้งสองท่านผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ